พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ มาสำรวจแถวนี้กันเถอะยาฮู ขอยกไปทางนี้กันมีอันตรายย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ ไม่มีอะไรแล้ว ไปทางนี้กันเถอะ มีอันตรายไปทางนี้มีอันตราย
ไปที่นี่
มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ ไม่มีอะไรแล้ว
เราไปดูตรงนี้กันไหม
มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ
ได้เวลาไปแล้ว กำลังใช้ยารักษา เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของเราได้เปรียบ
มาเวลาที่เราจะ
พบศัตรู กำลังยิงต่อสู้
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
กำลังเคลื่อนที่
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว กำลังทุบ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ มีควัน
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่ กำลังยิงต่อสู้
กำลังกินลูกตะกัว
การต่อสู้นั่นวิวัฒนา
เอาไปลูกที่สอง
โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
เจอศัตรู สังหารศัตรูแล้ว
กำลังชาร์จก
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว ถูกซุ่มโจมตี ถูกซุ่มโจมตี มีอีกทีมอยู่
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
ฉันต้องการพลังชีวิต
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่ ดูเหมือนฉันจะ
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังถูกยิงใส่ กำลังต่อสู้ นั่นเป็นรายสุดท้าย ทำได้ดีมาก นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว มิตินี้ดูมีพัฒนาการ
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษา skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวงกำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
กำลังกินลูกตะกัว มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันกำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้วอาวุธหนักมาส่งแล้ว
กำลัง reload
กำลังปล่อยระเบิดควัน
ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลังแจกลูกตะกัว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม วิ่งผ่านมิติว่าง
ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่ กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้ นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว มิตินี้ดูมีพัฒนาการนะ
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่ กำลังโดนยิง
โอ้ไม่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 มีทีมอยู่
อีกทีมกำลังโจมตี มีสมาธิล่ะ ศัตรูถูกกำจัดแล้ว กำลังขว้างระเบิดเธอไหม มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
กำลัง reload ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะมาสำรวจพบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ถูกยิงใส่ กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
นั่นคือทั้งทีมแล้ว <laughs> ไม่มีความปราณีใด ๆ ให้กำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลัง reload
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล 3
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลัง reload
กำลังโดนยิง ให้อย่าพี่น้องนี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังยิงต่อสู้ มองแผนที่ด้วยเรากระจายกันห่างเกินไป
ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี ฉันน็อกศัตรูแล้ว
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังจะเข้าสถานะเฟส
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังเคลื่อน
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลัง reload
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
นกแล้วหนึ่งราย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลังยิงต่อสู้
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
เล็งโดนเป้าหมาย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ย เจ็บนะต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
กำลัง
โอ้ไม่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 มีอีกทีมอยู่
วง safe zone อยู่ไม่ไกลนะมีเวลา10 วิเริ่มการสังหารแล้ว
กับดัก
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
ระวัง มี care package กำลังมา มีคันชักลูกซองตรงนี้ เลเวล 3 เป็นโอกาสช่วยกลับมา มาตัดสินใจเลือกกันเถอะ
ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลังเข้าสถานะเฟส
กำลังโดนยิง
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังกินลูกตะกัว กำลังยิงต่อสู้ กำลังเคลื่อนที่ฉัน เอาไปลูกที่สอง
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้ เลเวล 3
พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก มีอันตรายอยู่ใกล้ๆมีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังจะมีศัตรูอยู่ตรงนี้
กระโดดผ่านมิติว่าง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะหรือเขา
ไปทางเจอศัตรูเจอศัตรูเจอศัตรู
พบเป้าหมายกำลังถูกยิงใส่
ช่วยด้วยได้โปรด
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆพบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
คุณไม่ได้อยู่ลำพัง ฉันมาหาคุณแล้ว
อีก1 นาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆพวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี กำลังยิงต่อสู้
น็อกอีกรายแล้ว
กำลัง reload
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
สังหารศัตรูแล้ว กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ30 วิมีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ขอ1 วินาทีเราทำได้
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
10 วินาที มีวง safe zone อยู่ข้างหน้า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload
ปืน sniper
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังโดนยิง กำลังยิงต่อสู้ฉันต้องการหมอที่นี่ มีอันตรายอยู่ใกล้มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ มีอันตรายอยู่ใกล้มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ มีศัตรูอยู่ตรง มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลังเข้าสถานะเฟส ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม กำลังรักษา ยังคอยระวังรอบๆอยู่
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อพวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มี care package กำลังส่งมา
ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลัง reload วิ่งกำลัง ฉันถูกน็อก